สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ นี่กับผมไกอูจาก Trap Football ครับ วันนี้เราในช่วงปืนใหญ่ Talk ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซน่อล บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 3-1 ครับผม วันนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ feel ไม่ได้จริงๆ <laughs> ก็แพ้มาแบบเซ็งมากๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมคาดหวังมากๆ เพราะว่าเรา มีแต้มกลับบ้านหรือว่า ได้ชัยชนะกลับมามันมีผลต่อระยะยาวมากผมเดาว่าเกมนี้ให้เราทำได้นะแต่สุดท้ายมันก็แพ้ไป นะครับก็ไม่เป็นไรด้วยรูปเกมที่มันก็ยังมีทรงยังดีอยู่ยังเล่นเป็นตัวเองอยู่แต่สุดท้ายแล้วมันมาแพ้เรื่องแบบรายละเอียดเล็กน้อยจังหวะสุดท้ายเนี่ยแมนยูทำไม่ดีกว่าในเกมนี้จริงๆก็ต้องยอมรับไปเดี๋ยวตอนนั้นค่อยมาลง detail แล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน ยังยึดอันดับหนึ่งของตารางอยู่นะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวมาดูส่วนตัวจริงของทั้งสองทีมมาสักนิดนึงครับผมมาดูที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเลยครับมาระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเดเคอาครับแผงแบ็กโฟมีดาโลวารามาติเนสยืนคู่เซนเตอร์กันนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายมาลาเซียคู่กลางเป็นแม็กโทมิเน่ยืนคู่เอริกเซนครับกลางรุกเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับปีกซ้ายเป็นจาดอนซันโชปีกขวาเป็นแอนโทนีครับปีกชาวบราซิลที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กก็ได้ลงสนามเลยขณะที่หน้าเป้าไปทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซน่อลมาระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลสุดท้ายเกมนี้ก็มีชื่อกลับมาลงสนามได้หลังจากที่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บในเกมที่แล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ผ่านความฟิตมา แผงแบ็กโฟมีเบนไวท์นะครับแล้วก็ซาลิบายืนคู่กับเบียลมากันเยสแบ็กซ้ายเป็นซิเชนโก้เป็นคนหนึ่งที่เกมนี้มีชื่อนะครับกลับมาช่วยทีมได้ขณะที่คู่กลางเป็นโลคองก้ายืนคู่กับเรนชาก้ากลางรุกก็เป็นโอเดกาดที่กลับมาช่วยทีมได้เหมือนกันหลังจากที่มีการบาดเจ็บในเกมที่แล้วนะครับปีกซ้ายเป็นมาเตลลี่ปีกขวาเป็นซาก้าหน้าเป้าไปทางด้านกาเบรียลเคซุสครับก็เริ่มเกมมาเนี่ยช่วง10นาทีแรกเนี่ยผมมองว่าแมนยูทำได้ดีกว่านะครับครองเกมกดดันทีมเยือนได้ดีกว่าแล้วในสนามมันก็ดูแบบคึกคักมากๆนะครับ แฟนบอลของเจ้าบ้านก็เรียกว่ากดดันอาร์เซน่อลได้ดีเลยแต่ว่าหลังจากนาทีที่10ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าอาร์เซน่อลเริ่มตั้งเกมได้เริ่มมีความกลับมาเป็นตัวเองแล้วเริ่มแบบตั้งเกมได้เริ่มขึงเกมได้ครองเกมได้นะครับแล้วก็ทำให้มาได้ประตูในช่วงต้นครึ่งแรกได้นะครับแต่ว่าโดน VAR ริบไปครับเป็นจังหวะที่ โอเดกาดเนี่ยไปแย่งเอริกเซนมานะครับมีปะทะกันจากกลางสนามแล้วก็ซาก้าเก็บได้แล้วก็แทงให้มาเตลี่หลุดไปทางซ้ายแล้วก็ชิปบอลสวยสวยเลยย้อยๆข้ามตัวเดเคอาเข้าไปนะครับสุดท้ายมีการเช็ค VAR ครับ ก็ ในมุมผมนะผมมองว่า มันเป็นการปะทะที่ถามว่ามันฟาวไหมเนี่ย มันก็ ฟาวได้เหมือนกันนะครับอันนี้มองแบบเป็นกลางนะมันฟาวได้เพราะว่ามันเป็นการปะทะจากด้านหลัง แต่มองอีกมุมหนึ่งผมมองว่ามันก็ง่ายไปมันดูแบบ มันดูอ่อนไปอ่ะมันล้มง่ายไปมันปะทะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องชมเอริกเซนด้วยมันเป็นเหลี่ยมบอลจริงนะครับเพราะว่าโดนปะทะจากด้านหลังก็ล้มมันก็เป็นความได้เปรียบอยู่แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินด้วยสุดท้ายผู้ตัดสินก็ ริบประตูอาร์เซน่อลไม่ให้ประตูนี้ครับก็ ไอช็อตนี้ทางด้าน รู้สึกจะเป็นเฮสเซลแบงค์นะครับจิมมี่ฟอยเฮสเซลแบงค์กองหน้าอดีตกองหน้าของโบโรนะครับของมิดเดิลสเบอร์เนี่ยออกมาพูดถึงเหมือนกันว่าผู้ตัดสินแบบตัดสินได้แบบมันฟาวได้ยังไงลูกนี้มันไม่ควรฟาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองจริงๆอันนี้แล้วแต่มุมมองจริง ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละมันมองได้2มุมจะฟาวก็ได้ด้วยความที่ว่าเหลี่ยมบอลมันเข้าจากด้านหลังจริงๆชัดเจนมีมือด้วยนะครับแต่ว่าจะมองอีกมุมว่ามันล้มง่ายเกินไปก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกมันอยู่ที่ผู้ตัดสินและสุดท้ายผู้ตัดสินก็ไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรครับก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งเกมต่อไปอาร์เซน่อลนะครับก็ทำต่อไปแล้วก็มีจังหวะที่มาเตลี่ได้มงเน่งๆเหมือนกันนะครับแต่เดอาก็ปัดได้สวยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนาทีที่35อาร์เซน่อลมาเสียประตูจนได้นะครับเป็นจังหวะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสลุยมาแล้วกาเบรียลมากันเยสเนี่ยเหมือนหลุดตำแหน่ง ไปทางด้านโลกองก้าก่อนที่หลุดตำแหน่งไปยืนสูงเลยนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสตัดมาได้ก็เลี้ยงเข้ามาแล้วกาเบรียลมากันเยสก็ต้องเข้ามาซ้อนจังหวะตรงนั้นเพราะตรงนั้นไม่มีกองกลางแล้วมากันเยสพยายามจะตัดบอลจะเสียบใส่บรูโน่ เฟร์นันเดสแต่ว่าบอลก็ยังไปเข้าทางกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำให้ผู้ตัดสินก็ปล่อยเล่นต่อนะครับแล้วจังหวะนั้นบอลอยู่ที่บรูโน่ เฟร์นันเดสทางด้านมาอยู่ที่มาคาร์แรชฟอร์ดนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นจังหวะที่ แอนโทนีอยู่ทางขวาแล้วซินเชนโก้ก็หุบเข้ามาจะช่วยเกมรับเหมือนจะสกัดได้แต่ว่าสุดท้ายแรชฟอร์ดก็จ่ายตรงนั้นได้ดีมากๆนะครับคือจ่ายได้เพื่อนได้เปรียบเลยไม่ต้องจับยิงได้เลยแอนโทนีก็ยิงแบบ เสียบเสาสองไปอย่างง่ายๆเลยก็แมนยูนำไป 1-0 นะครับก็เรียกว่า ตอนแรกผมก็ใจเสียเหมือนกันอะลูกนี้ผมพูดจริงผมรู้สึกเอ้ยชิบหายแล้วรู้สึกว่าโมเมนตัมน่าจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็บรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันอึกกระทึกคึกโครมมากๆนะครับแต่สุดท้ายอาร์เซน่อลก็ยัง ผมว่าอาร์เซน่อลก็ยังดูดีอยู่อะนะหลังจากเสียประตูไปมันอาจจะมีที่แมนยูได้ครองมากแต่อาร์เซน่อลก็ยังดูดีอยู่สามารถจะสร้างสรรค์โอกาสได้ครึ่งแรกก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะกว่าแมนยูด้วยแล้วมีจังหวะช่วงท้ายเกมเป็นจังหวะที่โอเดการ์ด ผมจำไม่ได้ว่าเป็นช่วงท้ายเกมหรือเป็นช่วงครึ่งหลังอะแต่รู้สึกจะเป็นท้ายเกมครึ่งแรกมั้งนะครับจังหวะที่กาเบรียลเกซุสได้บอลทางริมเส้นฝั่งขวาแล้วปาดมาให้โอเดการ์ดอะแล้วโอเดการ์ด ยิงแป๊กโอ้โหมันแบบ มันน่าเข้ามากๆนะแต่สุดท้ายก็แป๊กไปผมจำไม่ได้ว่าครึ่งแรกครึ่งหลังช็อตนี้แต่ก็เสียดายมากๆนะครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับก็พร้อมกับ1ประตูของแมนยูซึ่งผมมองว่าตอนนั้นผมก็ยังมีหวังอยู่คิดว่าอาร์เซน่อลน่าจะกลับมาได้นะครับซึ่งพอเปิดครึ่งหลังมาอาร์เซน่อลก็ยังเดินหน้าบุกนะครับยังครองเกมได้เหมือนเดิมยังสามารถที่จะ อยากจะได้ประตูอะยังไงอยากได้ประตูให้ได้นะครับครองเกมต่อเนื่องสร้างเกมบุกต่อเนื่องนะครับสุดท้ายแล้วนาทีที่60ก็เอาจนได้ครับเป็นจังหวะที่อาร์เซน่อลตัดบอลได้จากกองตรงกลางสนามเป็นจังหวะที่แม็กโทมิเนจ่ายพลาดนะครับอาร์เซน่อลตัดได้แล้วเข้าทางโอเดการ์ดโอเดการ์ดก็เลือกจ่ายให้กับเบเกซุสเข้าไปตรงกลางแล้วเคซุสก็ เบียดหนีทางด้านวารานมาแต่ว่าจังหวะสุดท้ายแล้วเหมือนเคซุสจะพยายามจะยิงแต่มันไม่ได้วารานก็สกัดเข้าทางซาก้าซาก้าก็ ยิงผ่านมาร์ติเนสเข้าไปง่ายๆมาร์ติเนสพยายามจะขวางแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วก็ 1-1 ครับอาร์เซน่อลตอนนั้นก็สนามในสนามก็ คึกคักมากๆอาร์เซน่อลเริ่มเหมือนโมเมนตัมจะกลับมาหาเราแล้วตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหเสร็จกูสบายแล้ว ชนะแน่ๆโมเมนตัมมาแน่ๆแมนยูเอาไม่อยู่แน่อะไรเงี้ยตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็นาทีที่66ก็โดนจนได้ครับไม่ทันไรเลยนะครับมันกลายว่าเสียประตูเร็วไปหลังจากที่ได้ประตูคืนมาพอเสียประตูเร็วไปเนี่ย โมเมนตัมมันเปลี่ยนแน่นอนนะครับเป็นการจ่ายบอลพลาดของด้านแซมบี้โลกองกานะครับแล้วพอจ่ายพลาดเนี่ยเจ้าตัวดันจังหวะที่จ่ายพลาดเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้อยู่ตำแหน่งของตัวเองด้วยนะครับในตรงกองกลางเบอร์6หรือกลางรับเนี่ยตัวเองไม่อยู่ตรงนั้นนะครับไปอยู่ทางริมเส้นฝั่งด้านบนเลยทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วบอลก็มาเข้าทางอีเล็กเซ่นอีเล็กเซ่นก็จ่ายบรูโน่เฟอร์นันเดสจังหวะนั้นก็คือเหลือแรดฟอร์ดกับแผงกองหลังคู่กองหลังอย่าง ไม่ใช่คู่เซนเตอร์ด้วยอยู่ระหว่างของเบนไวท์กับซาลิบานะครับซึ่งช้ากว่าแรชฟอร์ดแน่นอน นะครับแล้วบอลอยู่ที่บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วแรชฟอร์ดก็วิ่งหาช่องนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสก็แทงทะลุหลุดไปเลยแล้วจังหวะยิงก็ เบนไวท์ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับมันบล็อกโดนด้วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่ดีพอก็2-1ครับโอ้โหจังหวะนั้นผมแบบ ผมเครียดแล้วนะครับแล้วมันก็ เสียดายอ่ะ เสียดายที่แบบเราพลาดประตูเร็วไปนะครับผมก็แต่ก็ต้องชมแมนยูด้วย นะครับจังหวะแบบ พออาร์เซน่อลพอตัดได้ใช้ไม่กี่จังหวะถึงประตูอาร์เซน่อลเลยนะครับ ก็พลาดไปนะครับอาร์เซน่อลไม่เป็นไรตอนจากนั้นครับมิเกล อาร์เตต้าก็เปลี่ยน3คนเลยนะครับเอาฟาบิโอเวร่าเอมิลสมิธโรนะครับแล้วเอ็นเคเทียเอามาแทนทางด้านซินเชนโกนะครับแล้วก็แซมบี้โลกองกาแล้วก็ทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ปรับเป็น 3-5-2 ครับใช้เบนไวท์ซาลิบา กาเบรียลมากันเยสยืนแผงหลัง3นะครับส่วนกลาง3คนจะมีชาก้า วีเอร่าแล้วก็ทางด้าน เอมิลสมิธโรปีกซ้ายเป็นแบ็ควิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นซาก้าหน้าคู่ 2 คนเป็นเอเนเคเทียกับกาเบรียลเคซุสนะครับแต่หลังจากที่เปลี่ยนตัวไปแป๊บเดียวนะครับ อาร์เซน่อลก็มาเสียประตูที่ 3 ทันทีเลยในนาที 75 นะครับ ซึ่งจังหวะนี้ผมมองว่า อาร์เซน่อลด้วยพอเปลี่ยนแผนปุ๊บ ด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันหลาย ๆ อย่าง มันทำให้ มันเป็นหนึ่งเหตุผลด้วยที่อาร์เซน่อลแพ้ในเกมนี้เรื่องคือเรื่องของความมีสมาธินะครับ แล้วก็ความนิ่งนะครับ ซึ่งไอ้ลูกที่ 3 ที่เสียก็คือการยิงตำแหน่งผิดพลาดอีกแล้ว ผู้เล่น 4 5 6 คนไปกองอยู่แบ็กซ้ายหมดเลยทำให้เอริกเซนเห็นจังหวะช่องว่างตรงนั้นนะครับ วิ่งสอดเข้ามาบรูโน่ เฟร์นันเดสได้บอลอยู่ริมเส้นฝั่งขวา แล้วก็วิ่งสอดเข้ามาปุ๊บ จ่ายหลุดเลยนะครับ ก็คืออาร์เซน่อลดันไปหมดแล้วอ่ะก็คือ เรียกว่าก็จะบอกว่าไม่นิ่งก็ไม่ได้เพราะอาร์เซน่อลก็คงต้องแลกเต็มที่เหมือนกันเพื่อเอาประตูคืนให้ได้แต่สุดท้ายมันก็ผิดพลาดจริง ๆ นะครับ ก็มาโดนลูกที่ 3 จาก มาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ก็เป็นการจ่ายเอริกเซนยิงง่ายๆเข้าไปเลยก็ 3-1 นะครับ ก็ เรียกว่าแทบจะปิดกล่องตอกฝาโลงเลยนะครับ แต่อาร์เซน่อลก็ยัง สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คืออาร์เซน่อลก็ยังสู้ครับ พยายามจะเอาประตูกลับให้ได้ก็คือไม่ได้น้อยอ่ะ เอากูยังจะสู้อ่ะ จะ 3-2 ก็ยังดีอะไรกูยังสู้เต็มที่ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเกมนี้คืออาร์เซน่อลยังสู้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือเหมือนว่าพอถ้าสมมติโดนนำขาดเนี่ยอาร์เซน่อลแทบจะเป๋เลย แต่นี่คือยังสู้พยายามจะตั้งเกมก็จะเอาประตูตีตื้นก็ยังดี 3-2 ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็ยังเป็นจุดดีอยู่นะครับแต่จบเกมไปครับอาร์เซน่อลก็แพ้ไปจนได้นะครับด้วยสกอร์3-1นะครับผมก็ เรียกว่า ผมนอยมากๆเซ็งมากๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะนอยเหมือนกัน ก็จบเกมเนี่ยถ้าพูดถึงภาพรวมเลยละกันสั้นๆ ง่ายๆ ผมมองว่าเราเล่นดีกว่านะครับ ในเรื่องของรูปเกม การครองบอลการสร้างสรรค์โอกาส ผมว่าเราทำได้ดีกว่าเยอะกว่าในช่วง ก่อนที่เราจะเสียประตูที่3อ่ะผมรู้สึกว่าเราถึงแม้เราโดน 2-1 เราก็ยังตั้งเกมเราพยายามยังอยู่ในยังเป็นตัวเราอยู่เรายังเล่นแบบว่า ในรูปแบบของเราอยู่ไม่ได้เสียสมาธิอะไรขนาดนั้นแต่พอเสียลูก3ไปเราก็เป๋ไปเลยเหมือนกันนะครับด้วยการเปลี่ยนแผนนั่นแหละมาเล่น3-5-2ทุกอย่างมันก็เป๋หมดด้วยความกดดันหลายๆอย่างนะครับสุดท้ายแล้วมันก็พลาดจนทำให้เสียประตูที่3ไป นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเกมนี้คือเราครองรูปเกมอาจจะดูดีกว่าก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามาแพ้ด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผิดพลาดของเราเอง แล้วแมนยูก็ทำตรงนี้ได้ดีด้วย เก็บข้อผิดพลาดเราแล้วก็ทำโทษเราได้ทันทีเลยแบบเห็นผลเลยนะครับ ซึ่ง ที่เราแพ้เนี่ยผมมองว่า 1 อย่างแรกนะครับ ผมมองว่า เรื่องอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเรื่องสมาธิแล้วก็ความนิ่งนะครับ ในเกมใหญ่อย่างเงี้ย ผมว่าความกดดันความหลายๆอย่างมันต่างกับเกมที่เราผ่านๆมาด้วยนะครับเกมนี้เด็กๆเราก็ทำให้เห็นว่า บางจังหวะมันไม่ได้นิ่งพอแล้วก็ พอไม่ว่าจะเป็นเกมรับเองก็ตามหรือว่าเกมรุกที่ดันขึ้นไปเนี่ย มันกลายว่าจังหวะมันทีมันดูลนลานไปในมุมผมนะผมว่ามันดูลนลานไปจังหวะที่เราเคยเล่นแบบนี้มันไม่ทำจ่ายยากเกินไปเล่นคิดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เสียจังหวะไปนะครับในหลายๆครั้ง เรื่องที่2คือในพื้นที่สุดท้ายนะครับ ในกรอบเขตโทษของเขาเนี่ยเกมรุกจังหวะสุดท้ายเนี่ยเราจังหวะจบจังหวะจ่ายมันก็ทำได้ไม่ดีพอเท่าแมนยูนะครับมันแมนยูก็ทำได้ดีกว่านะครับโอกาสน้อยกว่าเราด้วยซ้ำแต่ว่าจังหวะจบก็ทำได้ดีกว่าในเกมนี้ซึ่ง อย่างหนึ่งก็ต้องชมแมนยูด้วยนะครับ คือเกมรับวันนี้ทำกันได้ทีทำหน้าที่กันได้ดีนะครับมาช่วยกันแพ็คมาช่วยกันวิ่งได้ดีแล้วก็พออาร์เซน่อลเสียบอลปุ๊บจังหวะ counter attack นะครับได้บอลปุ๊บ direct football แทงหลุดกองหน้าหลุดเลยอย่างเงี้ยมีให้เห็นหลายครั้งนะก็อย่างที่เสียประตูไปอย่างเช่นในลูกที่2เงี้ยเห็นชัดเจนเลยว่าพอโลงก้าพลาดนิดเดียวอาร์เซน่อลพลาดนิดเดียวยืนตำแหน่งพลาดนิดเดียวแรดฟอร์ด วิ่งไปรอแล้ว แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็แทงไปเรียบร้อยลูกที่3ก็ยืนตำแหน่งผิดพลาดเหมือนกันนะครับเนี่ยผมว่า พื้นที่สุดท้าย ด้วยนะครับแล้วก็จังหวะ การยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดในเกมรับวันนี้นะครับไม่ได้ว่าแผง back four ด้วยนะแล้วก็แผงกองกลางก็ยิงกันผิดพลาดนะครับ ก็ลูกแรกก็ยืนผิดพลาดนะครับโลงก้าก็ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ลองไปดูภาพช้าดีโลงก้าหายไปเลยในเกมรับ นะครับลูกที่2โลงก้าก็ ไปอยู่ด้านบนนะครับทางแบ็กซ้ายแล้วก็จ่ายบอลพลาดแล้วก็หลุดตำแหน่งแล้วก็เสียไปลูก3ก็ไปเฮกันแฮไปออกันอยู่ตรงบรูโน่เฟอร์นันเดสหมดนะครับไม่จะเป็นกองกลางวิงแบ็กอะไรไปกองตรงนั้นหมดทำให้อิเล็กเซนเห็นตรงนั้นก็วิ่งก็ยืนตำแหน่งกันผิดพลาดหมดแผงรับแนวรับวันนี้เราเล่นกันพลาดในมุมผมนะครับก็ น่าจะประมาณนี้ส่วนเรื่องที่3อันนี้ ผมไม่ได้เอามาอ้างนะ ผมมองว่าถ้าเราไม่โดนริบประตูไปเนี่ย ผมมองว่ารูปเกมจะไม่ออกสกอร์จะไม่ออกเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราประตูขึ้นนำเร็วอย่างนั้นอ่ะผมว่าน่าจะไหลอันนี้ส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเราน่าจะครองเกมครองโมเมนตัมได้ดีนะครับถ้าได้ประตูแรกไปแต่สุดท้ายเราโดนริบไปโดนริบประตูไปจาก VAR ส่วนเรื่องว่าเราไอ้ตัวนั้นฟาวไม่ฟาวเดี๋ยวผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วผมขอไม่พูดไม่ไปพูดถึงมันละกันแต่แค่มองว่าถ้าเราได้ประตูลูกนั้นเนี่ยลูกผลสกอร์อาจจะออกไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้มุมผมนะก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้เห็น ในมุมผมนะเพื่อนๆมีความเห็นก็ลองคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับก็แพ้ไปนะครับไม่เป็นไรอาร์เซน่อลตอนนี้อยู่อันดับที่1นะครับผมมี มี 15 คะแนนเหมือนเดิมแข่งไป 6 เกมชนะ 5 แพ้ 1 ก็เกมนี้แหละครับก็ ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่อันดับ 1 มี 15 คะแนนขณะที่อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี 14 คะแนนแล้วก็อันดับ 3 เป็นสเปอร์สมี 14 คะแนนเหมือนกันแล้วก็อันดับ 4 เป็นทางด้านไบรตันแล้วก็อันดับ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ ประมาณนี้ส่วนเรื่องของอันดับนะครับเดี๋ยวมาเช็คฟอร์มนักเตะคร่าวๆนิดนึงอันนี้ขอไปเร็วเหมือนกันนะครับ มาดูที่แอรอนแรมสเดลก่อนเลยผมว่าเกมนี้ แรมสเดลก็ ไอ้ลูกที่เสียก็มันเกินมันหมดปัญญาเซฟอยู่แล้วนะครับมันหลุดเดี่ยวมาทั้งนั้นเลย นะครับผมก็แต่ยังมีการออกบอลพลาดเหมือนกันบ้างนะที่เท่าที่ดูมีออกบอลพลาดให้บรูโน่เฟอร์นันเดสเกือบยิงได้อะไรเงี้ย ส่วนแผง back four นะครับเบนไวท์วันนี้ผมว่า เขาก็เป็นคนที่ผมว่าโอเคคนหนึ่งนะเกมรับนี่ช่วยทีมได้เยอะเลยจะเอาซานโชซะอยู่เลยนะครับแต่เกมรุกก็ยังวันนี้ดู ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ในเกมรุกนะสำหรับเบนไวท์แต่คู่เซนเตอร์อย่างซาลิบากับกาเบรียลมากันเยส ผมมองว่าซาลิบาส่วนตัวทำหน้าที่ตัวเองได้มาตรฐานอยู่แล้วรวมถึงกาเบรียลมากันเยสด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะที่เสียประตูมันก็เป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดกันทั้งหมดเลยนะครับจะไปโทษคนเดียวก็ไม่ได้ส่วนซินเชนโก้วันนี้ก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผม รวมถึง โลกองก้าโลกองก้านี่น่าพูดถึงแต่ผมก็ไม่อยากจะไปว่าไม่อยากไปโทษคนเดียวอ่ะ ด้วย ผมไม่รู้ว่าตำแหน่งเดิมของโลกองก้าเนี่ยมันคือตำแหน่งอะไร นะครับผมไม่รู้จริงๆว่าตำแหน่งเดิมที่เขาเล่นกับอันเดอร์เลชเนี่ยคือตำแหน่งอะไรแต่ว่าเท่าที่เขาเคยพูดเนี่ยเขาถนัดตำแหน่งเบอร์6จากการสัมภาษณ์ครั้งแรกลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเขาบอกว่าตำแหน่งเขาคือตำแหน่งเบอร์6ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผลงานเท่าที่เห็นมันไม่ได้ในมุมผมมองว่าโลกองก้าดูเหยาะแหยะเกินไป1คือดูเหยาะแหยะเกินไปนะครับ2เล่น play safe มากเกินไปไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์เกมไม่กล้าที่จะแบบ ทำอะไรเหมือนที่ปาเต้ทำอ่ะมีการสวิชบอลมีการแบบโยนข้ามมีการลุยเข้าไปข้างหน้าอะไรเงี้ยโลกองก้าไม่ทำให้เห็นเลยนะครับแทบจะไม่ต่างอะไรจากเอรินี่ แต่เอรินี่มีข้อดีคือเกมรับเขาทำได้ดีกว่าขยันกว่าเป็นพึ่งงานกว่านะครับแต่โลกองก้ากลายเป็นเหมือนกลางๆอ่ะไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยแล้วก็ลงมาแปะบอลบ่ายบอลเชื่อมบอลนิดๆหน่อยๆมันไม่มีผลอะไรกับทีมเลยนะครับผมมองว่าจุดนี้ก็เหมือนกันที่ทำให้ทีมอาจจะแพ้ในเกมนี้นะครับแต่ก็ไม่อยากไปโทษโลงก้าคนเดียวนะอย่างที่บอกแต่คือ ถ้าเป็นปาเตมันก็อาจจะเห็นอะไรที่แตกต่างกว่านี้นะครับส่วนกานิชาก้าวันนี้ก็ อยู่จนครบ 90 นาทีด้วยนะครับก็ช่วยทีมเต็มที่แต่ก็มันทำอะไรไม่ได้จริงๆรวมถึงมาร์ติน โอเดการ์ดด้วยนะครับมาร์ติเนลลี่เนี่ย ช่วงครึ่งแรกก็โดดเด่นใช้ได้เลยแต่พอครึ่งหลังเหมือนดาโลก็เริ่มจะเอาอยู่แล้วก็หายไปเลยส่วนทางด้านบูโยซาก้าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเหมือนกันนะครับทางด้านมาลาเซียก็ดูเอาไม่ค่อยอยู่นะครับเหมือนทางของซาก้าจะดีกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายช่วงท้ายเกมก็ไปอัดใส่ มาลาเซียเต็มๆเลย <laughs> ดีไม่โดนใบแดงนะครับดีไม่ได้ไปย่ำเขาส่วนกาเบรียลเกซุสครับวันนี้ เกมนี้ผมมองว่าโอ้โหเจองานหนักเหมือนกันไม่มีโอกาสยิงหน่อๆเลยเจอทั้งวารานทั้งมาร์ติเนสนะครับเล่นลูกหนักทั้งนั้นนะครับก็แต่ผมมองว่าภาพรวมเคซุสก็ลงมาล้วงบอลลงมาเชื่อมบอลอะไรกับเพื่อนได้เหมือนเดิมคือเกมนี้ผมว่าเราเล่นกันได้ดีนะครับเล่นได้กันไม่ได้ใช้คำว่าไม่ดีแล้วใช้คำว่า ขอไม่ใช้คำว่าดีนะใช้คำว่าเราเล่นกันค่อนข้างเป็นตัวเองพอสมควรนะครับเล่นมีความ ไม่เสียทรงอ่ะยังมีทรงของที่เราผ่านมา 4-5 นัดอยู่แต่แค่จังหวะสุดท้ายนี่แหละมันยังทำได้ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไอ้ลูกที่ส่วนไอ้ลูกไอ้จังหวะสุดท้ายรวมจังหวะสุดท้ายที่มันยังไม่ดีรวมถึงจังหวะที่เราโดนไดเรกฟุตบอลเนี่ยเรากันไม่ดียืนตำแหน่งกันผิดพลาดในเกมรับแค่นั้นเองในเกมนี้นะครับภาพรวมผมมองว่ามันก็ยังมีทรงอยู่อะไม่ได้เสียทรงขนาดนั้นนะครับส่วนตัวสำรองที่ลงมาทั้งสมิธโรวิเอราเนเคเทียโทมิยสึนะครับก็ลงมามันในช่วง 3-1 แล้ว มันก็เลย อาจจะไม่เห็นอะไรมากน่าจะได้เห็นเต็มๆในเกมต่อไปนี้นะคือเกมยูโรป้านั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเช็คฟอร์มถ้ามีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มนักเตะก็ลองคอมเมนต์กันละกันนะครับ เกมมาดูเกมต่อไปเลยละกันนะครับผมเกมต่อไปอาร์เซน่อลจะไปเจอทางด้านFC ซูริกครับใน ยูโรป้านะครับในค่ำคืนวันพฤหัส 5:45 นะครับจะไปเยือนนะครับเป็นเกมเยือนนะครับผมก็รอดูอันนี้น่าจะเป็นชุดสำรองละนะผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นอาจจะได้ลงได้เห็นละนะครับไม่ว่าจะเป็นแมตต์เทอร์เนอร์ นะครับฟาบิโอวิเอราที่ได้เห็นเต็มๆสมิธโร อาจจะได้เห็นมาควินยอสด้วยนะครับปีกดาวรุ่งของเรารวมถึง NKT เราอาจจะได้เห็นเต็มๆเหมือนกันแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็เกมลีกต่อไปในนัดต่อไปเนี่ยอาร์เซน่อลจะเตะในค่ำคืนวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมจะไปเจอเอเวอร์ตันเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันในเกมต่อไปแต่ผม โอเคเกมนี้มัน fail จริงๆแต่ผมอยากให้ทุกคน move on ให้ไวครับมันอาจจะยังไม่ได้ อย่าไปซีเรียสกับมันมากแล้วกันนะครับผมเชื่อหลายคนนอยแหละผมก็นอยแต่ว่าอย่าไปซีเรียสมันมาก move on มองนัดต่อไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมว่าเกมนี้มันสำคัญจริงแต่ว่า โอเคมันไม่ได้ส่งผลต่อทีมหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผมขอให้รักษาโมเมนตัมนี้ไว้ให้ได้แล้วกันแล้ว ให้เด็กๆของเราเนี่ยค่อยๆสั่งสม บทเรียนอย่างเงี้ยบทเรียนสำคัญแบบเนี้ยในเกมใหญ่ๆแบบเนี้ยความกดดันแบบเนี้ยนะครับสั่งสมไปเรื่อยแล้ว วันหนึ่งผมว่าเราต้องทำได้ต้องนิ่งกว่าเดิมให้ได้นะครับพยายาม นิ่งกว่าเดิมเล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุดแค่นั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าเป็นความคิดเห็นกับเกมนี้หรือ เช็คฟอร์มนักเตะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะครับผมเกมนี้อาจจะพูดผิดผิดถูกถูกบ้างไงขออภัยจริง feel ไม่ได้จริง <laughs> โอเคก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football นะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝากพวกเราด้วยครับผมสวัสดีครับ